อ่า โอเค ไม่มีอะไรทำมา cast เกมดีกว่า โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ โอ เอส ที วี กับผมนาย OIshock วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โอเค เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เลย ก็เบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดี cast เกมซะเลย โอเค วันนี้เราจะมาวัดความอึดกันต่อเลย สัปดาห์นี้กวนความอึดอย่างเดียวเลย โอเค วันนี้ก็เป็น อะไรฝน ที เอ็น ที ครับ อืม เป็นของที่แปลกอยู่นะครับ โอเค เราก็จะมาดูกันว่า อ่า game mode สองเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า โอเค แล้วก็จะจุด จุดแล้วครับ โอ้โอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 โอ้โห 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 ไม่ตายครับ อืมเทพ เทพ เทพ อ๋อ เมื่อกี้ผมใส่ชุดเกราะ โถหนึ่งชุดเกราะออกก่อน ใส่ไปทำไม โถ คนใส่อะกาก <laughs> เราเล่นครับ เราเล่น โอเค ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำฝนใหม่ครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นฝนแบบ แบบ โอ้โห hardcore สุดครับ อันนี้เป็นฝนแบบ hardcore เลย นี่ครับ ฝนแบบ hardcore เลยครับ อืม โอเคครับ มา ที เอ็น ที ใหม่ โอเค มา เอ้ย โอเค มา โอ้โห โอ้โห ตายครับ โอ้โห ตายครับ ไหนวะ จุดที่เรานี่ โอ้โอ้อยู่ไหนวะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ อืมหืม โอเค อ่า ก่อนที่จะไปเรามีแถมเจ้าหมูน้อยมานี่ นี่เจ้าหมูน้อย นี่นี่ ได้สร้างบ้านให้แกนะ แกอยู่ดีๆล่ะ แกบ้านแกเสียหายนะ ฉันสร้างบ้านให้แกนะ แกเป็นหมูที่ดี ฉันถึงได้สร้างบ้านให้นะ โอเคครับ อืม อ่า นี่นะ นี่คือบ้านของแกนะ เอาเพื่อนแกไปอยู่ด้วยปะ โอเค นี่ครับ เอาเพื่อนไปอยู่ด้วยนะครับ อืม อ่า โอเค แล้วก็ โอ๊ย เอ้ย เอ้ย บั๊กเหรอ เออ บักครับ อุ้ยทำหล่น ทำหล่น โอเค นี่เป็นคลิป นี่เป็นแถมนะครับ โอ้โห ปรมาณู อ้าวเฮ้ย เนื้อหมูไม่มีสักอันเลย อ่ะ เนื้อหมูไม่มีสักอันเลยครับ โอเค ก่อนจะไป เราจะ มาเหินฟ้ากัน อ่ะ อ่ะอ่ะจะเออเออเออเมื่อกี้ อ่ะ โอ้ โอเค ไม่เป็นไร สวัสดีครับ